ฉลองวันครบรอบและวันเกิดในวันเดียวกันในแบบที่ตุ้ยไม่เคยทำมาก่อน ปกติชวนกันกินแต่บุฟเฟ่ต์เนอะรูปคู่ก็ถ่ายกันเองสองคนกว่าจะได้แต่ละรูป ไม่ได้เป่าเค้กวันเกิดมาเป็น สิบ ปีก็ได้เป่าในวันนี้แหละ เป่าก็จะเมาอะเนาะสาธุวันนี้มากันที่ร้าน Vinotheque เป็นร้านที่เราเล็งไว้ตั้งแต่ตอนมาลอง bar cocktails ของเขาที่ชั้นล่าง ประตูเปิดไงวะเนี่ย คลิปนี้ โนสปอนเซอร์ กินเองจ่ายเองมีความสุขกันเองเหมือนเดิมนะจ๊ะ ตอนแรกก็กะมากินฉลองกันฉ่ำๆสองคนไหนๆก็ต้องจ่ายเงินแบบจุกๆกันแล้วคุณแฟนก็เลยขอเก็บบรรยากาศเอาไว้หน่อยแล้วกันร้านเขาอยู่บนชั้นสี่ของ Salon du Japonistant ที่เราเคยแอบตกหลุมรักไปแล้ว ระหว่างทางขึ้นก็จะเจอกับความรู้มากมายเกี่ยวกับเรื่องของ wine เช่นตัวอย่างการจับคู่ให้เข้ากับอาหารไปยันชีสบรรยากาศอย่างกับแกลเลอรี่ของ wine ย่อมๆเลย ในตัวร้านจะมีโต๊ะหลักๆอยู่สี่โต๊ะให้เลือกจับจอง เมนูอาหารจะมีเป็นเมนูหลักและเมนูแบบพิเศษในแต่ละวัน ของเราง่ายหน่อยเพราะเราเล็งอาหารที่อยากลองไว้ตั้งแต่ที่บ้านแล้ว อย่างตัวนี้เป็นลิ้นวัวไทย wagyu ดรายเอจย่างด้วยความรักจากเชฟชาวญี่ปุ่น ตรงหน้าเตาจริงๆเขาจะนั่งได้เฉพาะการสั่งแบบโอมากาเสะนะ แต่ตอนนั้นยังไม่มีลูกค้าเราเลยขอเชฟเขาเก็บภาพไว้หน่อย จานนี้ประมาณ สองร้อยห้าสิบ กรัมราคาประมาณ พันเก้าร้อยแปดสิบ บาท กรอบนอกฉ่ำในตามสไตล์ลิ้นวัว เด้งหนุบสู้ฟันเคี้ยวมันพี่ค่ะ มาต่อกันที่ยุเกะเนื้อโกเบ wagyu ร้อยเปอร์เซ็นต์เกรด เอ ห้า จานนี้ประมาณ เจ็ดร้อยแปดสิบ บาท เนื้อเขานุ่มละลายจากไขมันแทรกละเอียด เพิ่มความนัวจากไข่ไก่ดิบ เข้ากันดีกับซอสฉ่ำๆสไตล์ญี่ปุ่นหอมหวานเค็มมันครบรส จานหลักของเราประมาณ สามร้อยห้าสิบ กรัมจุกๆ เป็นเนื้อ ribeye ไทย wagyu ดรายเอจสุกแบบ medium rare เนื้อเด้งหนุบหนับตัดเลี่ยนด้วยวาซาบิเข้ากันมาก ราคาประมาณ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ลองดัดจริตจับคู่กับ wine แดงช่วยเปิดปุ่มรับรสเนื้อได้ดียิ่งขึ้น เชฟญี่ปุ่นท่านนี้น่ารักมากๆเดินคุยสนุกกับทุกโต๊ะเลย และยังคอยช่วยแนะนำการทานอาหารจานต่างๆ พร้อมนำเสนอซอสที่เอาไว้ตัดรสแก้เบื่อจากรสเนื้อแบบเดิมๆ ได้ลองทั้งซอสรสหอมหวานจากโชยุและหัวหอมสไตล์ญี่ปุ่นดั้งเดิม และซอสแกงพะแนงหอมเครื่องแกงและใบมะกรูดแบบไทยๆ ว่าไปแล้วก็ขอชนแก้วฉลองวันครบรอบแบบเก๋ๆกันหน่อย ต่อด้วยของทอดฉ่ำๆกับ fish and chips จานนี้ประมาณ ห้าร้อยแปดสิบ บาท กรอบฟูแบบสไตล์ญี่ปุ่นเนื้อปลาฉ่ำหวานมีสองซอสให้เลือกสนุก จากนั้นเชฟก็เดินมาแจกชีสเค้กหน้าไหม้และน้ำหมักช็อกโกแลตให้กับทุกโต๊ะเพื่อเป็นการขอบคุณและฉลองวันขึ้นปีใหม่ไปในตัวหมับเข้าให้เนื้อแน่นหนึบหอมหวานกลิ่นโทนชาเขียวอ่อนๆเหมือนอ้อนให้เราลองอีกคำแล้วก็แวะมาลองน้ำหมักช็อกเข้มๆอันนี้เนื้อเนียนแน่นมากๆหอมโทน dark choc ขมปนหวานถ้าจิบต่อด้วยเครื่องดื่มรสเข้มๆน่าจะเข้ากันได้ดีเลยหลังจากอิ่มหนำแล้วก็ขอปิดค่ำคืนด้วยเครื่องดื่มดีๆกับร้าน Salon du Japonistant อีกหนึ่ง bar ดีๆที่อยู่ในใจตุ้ยเสมอมาเอกลักษณ์ของที่นี่นอกจากเรื่องเครื่องดื่มที่เขาคัดสรรมาอย่างดีแล้วคือการเอาใจใส่ลูกค้าทุกคนเป็นอย่างดีมีอาหารเรียกน้ำย่อยระหว่างคอยเครื่องดื่มให้ล้างปากกันตลอดแต่ละวันของอาจจะไม่เหมือนกันนะและอีกเรื่องที่ทำให้เราติดใจก็คือการ custom เครื่องดื่มตามใจเราได้แบบตอบโจทย์ทุกแก้วเลยอย่างสองแก้วนี้แค่บอกว่าเพิ่งอิ่มหนักๆมาจากเนื้อวัวมันๆแล้วเราชอบ drink อารมณ์ไหนก็บอกบอกเขาไปแล้วเขาก็จะจัดมาให้อย่างสาสมใจเลยทีเดียวมาที่นี่ทีไรได้ลองเหล้าฉลากแปลกๆใหม่ๆสำหรับเราเสมอเหล้าญี่ปุ่นเผ็ดๆใครจะคิดว่ามีมีแล้วทำไงอ่ะก็ลองดิครับทำให้เราได้เปิดโลกไปอีกขั้นในทุกครั้งที่มาเลยก็ว่าได้เพราะแต่ละ drink ไม่เคยซ้ำกันเลยถ้าไม่สั่ง cocktails คลาสสิกทั่วๆไปอะนะได้ประสบการณ์ใหม่ๆทุกครั้งที่มาได้ลองอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยลองยกให้เป็น bar อันดับหนึ่งในดวงใจตอนนี้เลยก็ว่าได้ราคาต่อแก้วสูงหน่อยแต่บอกเลยว่าคุ้มค่าสำหรับประสบการณ์จริงๆได้ดื่มด่ำกับเครื่องดื่มที่ชอบได้นั่งคิดอะไรเพลินๆคุยแลกเปลี่ยนกับบาร์เทนเดอร์ได้ไอเดียใหม่ๆตลอดอยากชิมรสแบบไหนแค่นำเสนอเขาก็จัดได้ตรงใจเราตลอดเลยมื้อนี้ถึงจะหมดไปเยอะแต่ถือว่าคุ้มค่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่น่าจดจำสำหรับวันครบรอบและวันเกิดที่นานๆจะได้ฉลองกันเลยแหละยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณแฟนที่อดทนอยู่ด้วยกันมาได้ตั้งนานและก็ขอขอบคุณทางร้านสำหรับเค้กวันเกิดด้วยนะจ๊ะสุดท้ายอย่าลืมดื่มไม่ขับดื่มอย่างมีความรับผิดชอบกันด้วยเด้อสาธุ